สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปดีๆตรงนี้ค่ะ จากมีดช่างบอยประเสริฐแพร่กันนั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะเป็นงานมีดอิโต้นะคะ หรือว่าจะเป็นมีดบางตอนนะคะสำหรับ PPFC ที่พลาดในส่วนของงานมีดงานครัวกันไปนะคะ วันนี้เราก็เลยมีคลิปพิเศษมามอบให้กับ PPFC ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยงานวันนี้จะมากันเพียงแค่ 9 เล่มนะคะ เพราะว่าที่ทำมาจากเหล็กแหนบและก็เหล็กจอบหมุน 2 เล่มค่ะ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับ PPFC ที่อยากจะได้เป็นมีดอิโต้นะและก็จะมีเป็นมีดบางตอ มีดใช้งานเพื่องานในครัวนะหรือว่าจะเป็นมีดใช้งานเพื่ออเนกประสงค์ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะสำหรับงานมีดเล่มแรกของเราค่ะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 11.1 นิ้วนะคะ 11.9 นิ้วค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ 11.9 นิ้วสันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.7 นิ้ว และด้าม 7.7 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 450 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 1 ของเรานั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะมาต่อในส่วนของโปรโมชั่น 450 กันด้วยค่ะสำหรับงานเหล็กแหนบที่ PPFC หลาย ๆ ท่านพลาดไปในเมื่อคืนนะคะ แต่วันนี้จะเป็นมีดบางตอมีดอิโต้นะคะ เพื่อใช้งานอเนกประสงค์และก็เพื่องานในครัวนั่นเองค่ะ สะดวกสบายต่อการใช้งานน้ำหนักค่อนข้างดีค่ะ ตรงนี้กับงานเหล็กแหนบของเราเล่มที่ 1 นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 2 ค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ตรงนี้นะคะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 12 นิ้วสันหนา 8 มิล กว้างอยู่ที่ 2.9 นิ้ว และด้าม 7.7 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 450 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานชุดนี้เนี่ยด้ามค่อนข้างยาวนะคะ เพื่อที่จะให้รับกับน้ำหนักมีดให้พอดีนะคะ ก็จะทำให้มีดเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ของเรานะคะ ที่เป็นมีด อีโต้นั่นเองค่ะ และก็มาต่อกันเล่มที่ 3 ค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 3 ของเรานะคะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 12.5 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 2.7 นิ้ว และด้าม 7.7 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 450 บาทส่งฟรีค่ะ ตรงนี้ก็จะมาต่อในส่วนของโปรโมชั่น 450 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะไม่มีปลายทางค่ะ รับเฉพาะลูกค้าที่สะดวกโอนเท่านั้นค่ะ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 4 กันได้ค่ะ ที่เป็นงานมีดอีโต้นะคะ เมื่อกี้งานมีดอีโต้อ๋ออันนี้เป็นงานบางตอนนะคะสำหรับแม่ค้าก็อาจจะงงนิดนึงค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ของเราค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 8.6 นิ้วค่ะ สันหนา 4 มิล กว้างอยู่ที่ 3.1 นิ้ว และด้าม 7 นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา 450 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ของเราค่ะ ที่เป็นงานมีดอีโต้ ตรงนี้เป็นงานมีดบางตอนนะคะ อีโต้เล่มยาวอันนี้บางตอนะคะแม่ค้าอาจจะสับสนนิดนึงนะงงๆนิดนึงว่าเอ๊ะว่ามีดแต่ละเล่มนี้เป็นเรียกว่าอะไรนะคะมาต่อกันเล่มที่5กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่5ของเรามีความยาวของใบอยู่ที่ 8.5 นิ้วค่ะสันหนา4มิลกว้างอยู่ที่3นิ้วและด้าม7นิ้วค่ะแบ่งปันกันที่ราคา450 บาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่5ตรงนี้นั่นเองค่ะมาต่อกันเล่มที่6ค่ะสำหรับงานเล่มที่6ของเราที่ทำมาจากเหล็กแหนบอยู่นะคะมีความยาวของใบอยู่ที่ 8.5 นิ้วค่ะสันหนา 4 มิลกว้างอยู่ที่ 3.1 นิ้วและด้าม 7 นิ้วค่ะแบ่งปันกันที่ราคา450 บาทส่งฟรีค่ะยังเป็นในส่วนของงานโปรโมชั่นอยู่นะคะตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 450 บาทส่งฟรีค่ะมาต่อกันเล่มที่7กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่7ของเราค่ะมีความยาวของใบอยู่ที่ 8.4 นิ้วสันหนา 4 มิลกว้างอยู่ที่ 3 นิ้วและด้าม 7.1 นิ้วค่ะแบ่งปันกันที่ราคา 450 บาทส่งฟรีค่ะตรงนี้ก็เป็นมีดสวยๆที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะสับกระดูกได้นะคะตรงนี้สะดวกสบายต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะเป็นงานเหล็กแหนบนั่นเองค่ะมาต่อกันเล่มที่8ค่ะงานเล่มที่8ของเราเป็นงานเหล็กจอบหมุนนะคะตรงนี้จะเป็นรูของเหล็กนะคะของใบจอบหมุน1ใบจะทำมีดได้เพียงแค่1เล่มนะคะตรงนี้เป็นงานมีด อีโต้นั่นเองค่ะเป็นทรงคล้ายๆอีโต้นะคะตรงนี้ก็ใช้งานได้สะดวกนะคะสำหรับงานเล่มที่8ของเรามีความยาวของใบอยู่ที่10นิ้วค่ะสันหนา6มิลกว้างอยู่ที่3นิ้วและด้าม7นิ้วค่ะแบ่งปันกันที่ราคา450 บาทส่งฟรีค่ะตรงนี้กับงานเล่มที่8ของเราที่ทำมาจากเหล็กจอบหมุนค่ะวันนี้มีมากัน2เล่มนะคะสำหรับงานเล่มที่9ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 9.4 นิ้วสันหนา7มิลกว้างอยู่ที่ 2.7 นิ้วและด้าม 7.1 นิ้วแบ่งปันกันที่ราคา 450 บาทส่งฟรีค่ะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับเบอร์โทรนี้ค่ะ 064-989-2265 ได้เลยหรือว่าจะใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อน add LINE ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ